สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Zone Four นะครับ อยู่กับ iPondz นะครับ อ่าวันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองครับสำหรับตัวมือใหม่นะวันนี้ก็จะมาวิ่งรับ quest กันสดๆเลยนะครับ อ่ามาดูยูกี้ครับยูกี้ให้ทำอะไรเคลียร์ hotel ห้าครั้งนะครับผมผมต้อง ไปทำเครื่องแล้วป่ะ อายุกี้คือการเคลียร์โรงแรมห้าครั้งนะครับ อืม ส่วน แองเจล่านะครับผม ให้เราเคลียร์ subway สามครั้งซึ่งเราเราเรายังลงไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ มา ทางด้านของเอมม่านะครับผมเอมม่าก็คือเข้า พี วี พี นะ พี วี พี หนึ่งเกมเดี๋ยว ค่อยว่ากันเพราะว่าตอนนี้มันยังเช้าอยู่คนน่าจะยังไม่เล่นกันครับได้เป็นช่วงตอนตอนเย็นนะสำหรับ quest นี้ ตอนนี้เอ็มรับเอ็มละสามสิบแล้วนะสามสิบก็มีนะ แล้วก็เป็นทางด้านของ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มี quest หรือเปล่าทำความสะอาดฮาเร็มนั่นก็คือปราบฮาเร็มสองรอบนะครับ นะอันนี้ได้อยู่นะครับผมลงได้ลงได้ น่าจะไม่มีอะไรนะ quest เดี๋ยว รอผมเคลียร์เสร็จก่อนแล้วกันนะครับผม ว่าจะยังไงบ้าง เดี๋ยวจะจะไปหาซื้อบัตรบัตรลงบัตรแรมละทุกคน ไปหาซื้อบัตรแรมละความจริงเรามีสองนะเรามีสองเราเปิดสองได้ดีกว่าเออ แล้วพรุ่งนี้ก็ได้สองอยู่ นี่ ซื้อ แล้วเราก็ เราใช้บัตร hotel กับบัตรฮาเลมซึ่ง ต้องใช้ hotel ก่อน ประมาณนั้น hotel ห้าใบ ห้าใบตังไม่พอว่ะ บันเทิงแล้วทุกคนไม่เป็นไรเรา เออ เราลงแค่สี่รอบก่อนก็ได้นะ น่าจะได้อยู่เราลงสี่รอบใช่ไหมแล้วก็ <coughs> เอาเอ่อ พวก กำไรไปซื้อทีหนึ่งนะครับผม สี่สี่สี่แล้วก็สี่เจ็ดนะครับผมโอเค ส่วนบัตรห้าเล่มนะครับผม อะไรเนี่ย นี่ไง เฮ้ยนี่บัตรฮาริมเหรอวะ บ้านะ อ่าหรือเปล่าเดี๋ยวผมพิมพ์ผิดวะอ่าผมพิมพ์ผิด อันนี้จะอยู่ ซี สอง โอเคผมจะจำไว้แล้วกันนะว่า ต้อง ต้องลง hotel ก่อน ประมาณนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวก็ ต้อง ตัดไปตอนที่ผมลงเสร็จแล้วนะครับทั้ง ฮาริมทั้ง hotel นะผม ขอไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับผม อ่ะโอเคงั้นก็ ไปรอกันเลยนะครับ นะครับก็เสร็จ quest ทุกอย่างแล้วนะครับทุกคนก็คือ รวมทั้ง quest พี วี พี นะครับผมก็คือ เคลียร์ฮาริมสองรอบครับเคลียร์ hotel ห้ารอบแล้วก็ พี วี พี หนึ่งรอบนะ อันนี้ก็เคลียร์เสร็จหมดละเดี๋ยว เราจะมา ส่งคงส่ง quest กันนะครับผม วิตาเคสนะรับไปนะครับผมได้เบ็ดกับ กอง skill นะครับผมก็เปิดใช้ไปเลยนะ ไม่ได้อะไรแล้วเอาไว้ยงไว้ย่อยก็ได้นะ พวกเหรียญสลับนี่ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมเอามาจากไหนผมเอามาจาก เรียกว่าอะไรอ่ะ อืม ไอขุดสองชั่วโมงเมื่อคืนนะผมก็คือ สว่านที่เกมแจกนะครับผมก็เอาไปขุดหมดเลยนะครับผม ก็ได้ลูกแก้วบวกสิบมายิบยิบย่อยๆไม่ได้อะไรครับ นี้เราก็จะไล่ส่ง quest นะครับผม คือของยังไม่ขายนะครับผมก็คือเราได้ตังค์มาก็ระดับหนึ่งนะครับผม ก็น่าจะเกือบสองร้อย K นะครับรวมทั้งเราได้ใบบวกมา หกใบนะครับผม เราลงดันไปเจ็ดรอบได้ใบบวกมาหกใบถือว่าได้เยอะนะ ผมก็อ่านฮาเรมอ่ะในบอสฮาเรมมาหนึ่งตัวนะครับผม อืมเก็บไว้นะผมตัวนี้ แล้วอ่ะจากนี้นะ ผมก็น่าจะเอาของไปขายก่อนนะครับผม แล้วก็เอาพวกตัวไก่นะครับผม ใช่ไหม เอาตัวไก่มันติดอยู่แล้วปะ อ่าฮะ แล้วก็พวกตัวไก่ไปขายของด้วยเราจะมาดูว่าเรามีตังค์ทั้งหมดกี่เคละ พวกตัวไก่ผมก็น่าจะเอารับ quest ด้วยนะผม quest ของ อ่าลำโพงเมื่อกี้นะผมจะได้เปลี่ยน rare ฟรีนะมองว่ามันโอเคนะผมสำหรับเปลี่ยน rare เป็นอะไรที่ดีมากอ่ะตอนนี้มี ร้อยสี่สิบ เค นะผม แล้วก็เป็นเป็น ร้อยหกสิบ เค ร้อยหกสิบ เป็นสองร้อยเท่าไหร่ สองร้อยสามสิบห้า เค แล้วก็มาบวกกับตรงนี้อีกเป็น สองร้อยสามสิบห้าเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าเคว้ายมันโคตรเยอะเลยทุกคน สุดยอดไปเลย มา เอาตัวไก่ไปรับ quest กันนะทุกคน เราจะไปเคลียร์ไอ้นั่นหรือเปล่า ใช่เราจะได้เปลี่ยนแรฟรีโหโคตรดีเลยทุกคน ก็แนะนำนะผมถ้ามีสี่จอก็ทำ quest ถ้าเป็น quest แต่ว่า เนี่ย quest ประมาณนี้ก็เอามาทำให้ครบนะครับผมเราจะได้พวก เอ่อนี่แหละเปลี่ยนแรฟรีนะเวลาไปซื้อของมาใส่ได้ไม่ไม่ต้องพะวงเรื่องเฮ้ยต้องไปซื้อเปลี่ยนแรนะครับผมเราจะมีเปลี่ยนแรใช้นะครับ เจ๋งใช่ไหมล่ะ อืม อ่ะอันนี้เป็นเผชิญหน้าโดยตรงก็คือ ไปปราบ บอสเก้าอี้ใน Hunting Zone นะครับเดี๋ยว จะต้องตัดคลิปอีกทีหนึ่งว่าตอนที่ลงเสร็จนะผมก็คือ เคลียร์สามตัวนะครับผมก็ไปเลย นี่นะครับ Fighting Outlaw นะครับผม ไป เราตีตัวเดียวเราก็ได้กุญแจแล้วทุกคนไม่ต้องมาที่บนแล้วก็ไปตี ตัวอื่นได้เลยนะครับก็ชิวๆเอาตรงนี้ก็ได้ครับ ตีเคลียร์เลยดีกว่าครับ เรียบร้อย ได้กุญแจเหลืองนะครับแล้วก็กุญแจชมพูจะอยู่ด้านบน เราติ๊กต๊อกล็อกแล็กก็แก๊กก็แก๊กเราติ๊กแก๊กออกมา แล้วเราก็โดนฟาดเพื่อใครวะ โอเคโอเค โอ้โหโดนจับ นี่ นี่มี E แล้วทุกคนแต่เราจะยังไม่ E นะครับเราจะไป E ตรงบอสนะครับผม มา บอสเปิดแล้วก็คือเรามาเคลียร์อย่างเงี้ยสามรอบ ตีให้ล้มตีให้ล้มตีไม่ล้มด้วยโอ้โหมันกระโดดหลบ เครื่องโอเคเครื่องเข้าด้านในตีให้ล้มโอ้โห เราพลาดเลยทุกคน บอสมันหลบเก่งจังวะ แล้วมีไอ้ตัวกระโดดถีบด้วยแย่จัง ที่ดู นี่มันกระโดดหลบเกินไปเปล่าวะ อืมโอเคไม่กระโดดละ โอเค ปุ๊บ ตายนะปุ๊บ ปุ๊บ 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 ปุ๊บสแปมครับผมจังหวะนี้สแปม สแปมรัวๆจังหวะนี้สแปมรัวๆถ้าไม่โดนถีบว่าแล้ว สแปมรัวๆสแปมรัวๆแต่เมื่อกี้ถ้าเราไม่ไม่โดนไอ้ตัวตัวนี้มันถีบเราสแปมได้ตลอด เป็นอะไรที่สแปมได้ง่ายมากแต่ว่าเราโดนไอ้เหี้ยนี่ถีบ ตีสวยแล้วก็อีครับ โป๊ะเรียบร้อย เก็บเรียบหนึ่งนะครับ แล้วเราก็รอให้มันออกเองนะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับผม เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ลงเสร็จเลยนะครับ มาครับก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการลง Hunting Zone นะครับผมมา งั้นเราก็ไปส่ง quest กันดีกว่านะครับเอาตัวไก่ไปส่งด้วยนะ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมตัวไก่ผมเลเวลเยอะก็คือมันเคยมีอยู่แล้วนะครับผมก็เลย มันก็เลยเลเวลเยอะนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับผม โอเค เรามาส่ง quest นะครับเราจะได้เปลี่ยนแรฟรีนะครับผม เดี๋ยวเราไปซื้อพวกคงพวกของไงเดี๋ยวซื้อพวกของแล้วเรามาใส่เองเนี้ย เซร่าหรือเปล่า ไม่ใช่นะก็ ไม่เป็นไรนะของพวกนี้ผมมองว่าไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ได้เพราะของที่มีปัจจุบันก็ก็ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเปิดไม่ได้ตัวของเราก็ตามนั้นครับแต่ว่าเราก็มีตัวไก่อยู่ทั้งหมด สามตัวนะครับผมก็ต้องรอลุ้นกันว่า มันจะได้เป็นตัวของเราหรือเปล่า เดี๋ยวมาใส่โกโก้เก๋ๆนะครับผม พอได้บวก status ไม่รู้ว่ามันบวกอะไรมันบวกอะไรจริง เดี๋ยวค่อยดูว่ากันมันบวกอะไร เอ่อมันเป็นส่วนหลังนะครับผมบวกเป็น เป็น เอช พี กับสเปรย์เล็บนะครับไม่เป็นไรเอามาใส่โกโก้ก็ได้นะครับ ปึ๊บเซล่าไหม เซล่าหรือเปล่าปึ๊บ ตัวนี้ได้เป็นของเร ตัวนี้เซล่าไหม เซล่าหรือเปล่า ปึ๊บได้เป็นของนิกกี้ ผมว่าผมไม่ได้แน่ๆเลยทุกคน ปึ๊บ อ่ะได้รีลูโอเคไม่ได้ตัวของเซล่านะครับ แหม เอ่อ quest ตรงนี้เป็นมี quest เพิ่มไหมดูดิ เป็นโอเคตอนนี้คือเคลียร์ subway subway เราเคลียร์ไม่ได้เพราะเลเวลเรายังไม่ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็จะมี quest ตรงด้านล่าง อืม อันนี้น่าเป็น quest ดันวัวนะครับผม โอเคแสดงว่า quest เราหมดแล้วนะครับหมดหมดแต่หมดจริงๆนะผมคือ ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับก็คือ quest ทั้งหมดของวันนี้นะผม อี พี สองมันก็น่าจะ มีเพียงเท่านี้จริงๆนะครับผมก็น่าจะไป ลงโรงแรมนะครับเพราะว่าผมเปิดใช้กล่อง skill บวกเก้า พี อี แล้วนะครับผม เปิดใช้กล่อง skill บวกเก้าแล้วนะครับก็เลยผมมองว่า ไปนี่ดีกว่าไปนี่ดีกว่าก็นั่นแหละไปเอ่อเรียกว่าอะไรล่ะ อืมไปลงดันแรมนะครับผม ส่วนลูกแก้วพวกนี้ผมมองว่าเปิดเองดีที่สุดนะครับผมแล้วก็เอาไปย่อยเป็นเหรียญสล็อตนะครับ อืมแล้วเราก็จะไปย่อยเป็นเหรียญสล็อตเอาไปขายนะครับเหรียญสล็อต น่าจะละแพงอยู่นะ ถ้ามีตั้งร้านขายได้อันละ หนึ่งจุดห้า เลยมั้ง หนึ่งจุดห้า เค นะครับผม ถ้าจำไม่ผิด เอ้า ชิบหายแล้วผมเผยใช้เอง ไม่เป็นไร แต่ถ้าฉายามานี่แบบล่ำซ้ำนะทุกคน ประมาณนี้ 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 อ่ะ อันนี้เผยใช้เอง อ่ะ เปิดหน่อย เผื่อได้เป็นพวก อันทัด แฮ่ ยูนิค ชิบหาย ผมโลกสวยอะ คิดมาก คิดเยอะเองนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ ประมาณ เก็บไว้ อันนี้เก็บไว้ ไม่น่าจะได้ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะลากันเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับนะครับ และรอติดตาม อี พี ที่สามนะครับ ว่าผมจะไปถึงไหนบ้างนะครับผม หลังจากนี้ก็น่าจะไปฟาร์มนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ